4 วัคซีนที่คุณแม่ตั้งครรภ์ควรได้รับขณะตั้งครรภ์ค่ะ 1. วัคซีนไข้หวัดใหญ่ ควรฉีดตั้งแต่อายุครรภ์ 4 เดือนเป็นต้นไปค่ะ เพื่อป้องกันภาวะอันตรายที่อาจเสี่ยงตามมาจากไข้หวัดใหญ่ เช่น ปอดบวม เยื่อหุ้มหัวใจอักเสบ ซึ่งอันตรายต่อคุณแม่และทารกในครรภ์ค่ะ 2. วัคซีนคอตีบไอกรนควรฉีดตั้งแต่อายุครรภ์ 27-36 สัปดาห์ค่ะ เพื่อเพิ่มภูมิต้านทานให้ทารกในครรภ์และคุณแม่ เพราะภูมิสามารถถ่ายทอดสู่ลูกได้ ป้องกันทารกในช่วง 2 เดือนแรกไม่ให้ติดเชื้อคอตีบค่ะ 3. วัคซีนบาดทะยัก ขึ้นอยู่กับคุณแม่แต่ละคนว่าเคยมีประวัติการฉีดหรือไม่ หากคุณแม่ไม่เคยฉีดบาดทะยักเลยในช่วงตั้งครรภ์อาจจะได้ฉีดทั้งหมด 3 เข็มค่ะ เข็มที่ 1 ฉีดในช่วงเดือนแรก เข็มที่ 2 ในช่วง 6 เดือน และเข็มที่ 3 หลังคลอดค่ะ เพราะในขณะที่คุณแม่คลอดลูกจะมีแผลคลอดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการคลอดธรรมชาติหรือการผ่าคลอด การฉีดวัคซีนบาดทะยักจะช่วยป้องกันการติดเชื้อบาดทะยักในคุณแม่ตั้งครรภ์ค่ะ และ 4. วัคซีนโควิด -19 ค่ะ ควรฉีดตั้งแต่อายุครรภ์ 12 สัปดาห์เป็นต้นไป เพราะหญิงตั้งครรภ์เป็นกลุ่มเสี่ยงที่หากติดเชื้อโควิดแล้ว จะเกิดอันตรายและภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงกว่าคนปกติ และอาจเสียชีวิตได้ค่ะ